ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับเรามีสีสันของหลากหลายอาชีพในช่วงสถานการณ์โควิด -19 แบบนี้นะครับซึ่งเราลงพื้นที่ไปติดตามบรรยากาศโดยเฉพาะร้านค้าร้านอาหารซึ่งต้องปรับเปลี่ยนระยะเวลาของการขายจากมาตรการล็อกดาวน์และเคอร์ฟิวนะครับแต่ยังมีร้านค้าอีกหลายแห่งครับที่ยังพออยู่ได้และลูกค้าแน่นจนต้องใช้บัตรคิวและต้องต่อแถวนั่งรอกันครับเช่นที่ร้านน้ำเต้าหู้ตู้เหลืองของคุณนพรัตน์และคุณวรกรบุญช่วยครับสามีภรรยา ซึ่งเปิดขายอยู่ริมถนนหน้าบ้านเลขที่ 43 ถนนพัทลุงเขตเทศบาลนครสงขลาขายมา 3 ปีแล้วครับจากมาตรการล็อกดาวน์และเคอร์ฟิวนะครับก็ต้องปรับเปลี่ยนเวลาขายให้เร็วขึ้นครับตั้งแต่เวลาประมาณบ่าย 3 โมงจนถึง 1 ทุ่มทุกวันครับแต่ก็ยังขายดีนะครับมีลูกค้ามาซื้อและต้องกดบัตรคิว นั่งรอตั้งแต่เปิดร้านกันเลยทีเดียวครับไม่ใช่ว่ามาแล้วเนี่ยจะสั่งได้เลยนะครับต้องเป็นไปตามคิวครับ โดยที่ร้านน้ำเต้าหู้ตู้เหลืองร้านนี้นะครับมีหลากหลายเมนูเช่นบัวลอยน้ำขิง30 บาทบัวลอยน้ำเต้าหู้30 บาทเต้าทึงเย็น25 บาทเต้าหวยเย็นทรงเครื่อง 35-40 บาทแล้วก็เต้าหวยสูตรต้นตำรับ30 บาทนะครับ มีเมนูที่คิดค้นขึ้นมาเองด้วยครับคือเมนูเต้าหวยเย็นซึ่งได้รับการตอบรับดีมากครับเป็นเมนูที่ขายดีประจำร้านเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศและฟังเสียงลูกค้าและคุณนพรัตน์ครับเจ้าของร้านว่าที่ร้านนี้เป็นยังไงกันมั่งและก็ขายดีแค่ไหนไปฟังกันเลยครับ
ซื้อที่นี่บ่อยไหมฮะ
บ่อยค่ะ มาทุกครั้งไม่เคยได้กิน เพราะว่าคิวยาวมาก
อืม รสชาติเป็นไงบ้างครับ
อร่อยค่ะ ถ้ามาก็จะซื้อทุกครั้ง
วันนี้มาซื้อเยอะจังนะฮะ
<chuckles> วันนี้มาซื้อเยอะค่ะ ไม่ต้องมาบ่อยๆ เพราะคิวยาวมาก ปกติไม่ค่อยได้กินอะค่ะ ถ้ามาสายๆ จะมา4 โมงอะไร
เริ่มออกมาขายให้เร็วขึ้นนะครับ
ฮะ
เพราะว่า ถ้าออกมาช้านี่จะไม่ทันเวลา2 ทุ่มใช่ไหมต้องออกมาตอนนี้ออกมาก็เริ่มออกประมาณ3
อ๋อ
โมงก็เริ่มออกมาแล้วครับ
อืมมันมีผลกระทบบ้างน้อยแค่ไหนครับช่วงล็อกดาวน์เนี่ยฮะ
คนก็ มีครับแต่ก็ไม่มากเพราะว่าลูกค้าย่านชานเมืองเนี่ย ตอนนี้จะมีปัญหาเพราะว่าหนึ่งกลุ่มแม่บ้านที่เขามารับส่งลูกเรียนก็ลูกก็เรียนออนไลน์ก็ไม่เข้ามา จาก บางคนที่เข้ามาทำงานก็ work from home
อืม
ก็กลุ่มลูกค้าย่านชานเมืองหาดใหญ่เนี่ยจะหายไปเลยช่วงนี้ครับ
ลูกค้าลดหรือลดลงเยอะไหมฮะ
ไม่เยอะครับไม่เยอะถือว่าไม่เยอะถือว่าไม่เยอะก็ยังโอเคอยู่ครับอยู่ได้ครับ
กินได้นะ
อืม
พี่อร่อย
อืม
พี่อร่อย ไม่เป็นไร
อ้าวไป
ทานเลยหรือว่าแยก
อันนี้เท่าไหร่ก่อนเท่าไหร่
ของ60 บาท
น้ำแข็งแยก หนึ่ง
ไม่ได้ตักน้ำให้
อืมอืม
แล้วก็น้ำแข็งค่ะ
ฮะ
ตอนนี้คิวที่24ค่ะ
ของใครอ่ะ ไม่ได้หรอ อะไรเนี่ย ทำไม แต่นี่ก่อนใช่ไหม แยก